สแตนเชียร์นะครับทำท่า mark กลางไปด้วยนะครับ
น้องพี่ภูมิใจในถิ่นสถาน เลิศวิชาการประสานด้วยกีฬาเด่น ธรรมชาติสวยสด สุขใจร่มไพรพฤกษ์เย็น ถิ่นใดหรือเป็นดังเช่นขามแก่นแดนใจ ขามแก่นใช่เพียงแก่นขามเป็นขอนแก่นน้ำธานียิ่งใหญ่ ขามแก่นนครเป็นแก่นแก้วดวงใจ ผูกพันเราให้รักมั่นสร้างสรรค์ความดี รักหน้าที่มีวินัยใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรมคำขวัญนี้ ใต้ร่มธงน้ำเงินแดงแสงระวี เปี่ยมสามัคคีสุขรอบคอบประกอบกัน ส่งชีวิตให้เจริญก้าวหน้า หน่วยตราพระธาตุขามแก่นเป็นแกนขวัญ เรารักษาเกียรติศักดิ์สถาบัน ชั่วนิรันดร์ไม่มีวันเสื่อมคลาย น้องพี่ภูมิใจในถิ่นสถาน เลิศวิชาการประสานด้วยกีฬาเด่น ธรรมชาติสวยสด สุขใจร่มไพรพฤกษ์เย็น ถิ่นใดหรือเป็นดังเช่นขามแก่นแดนใจ ขามแก่น ใช่เพียงแก่นขามเป็นขอนแก่นน้ำธานียิ่งใหญ่ ขามแก่นนครเป็นแก่นแก้วดวงใจ ผูกพันเราให้รักมั่นสร้างสรรค์ความดี รักหน้าที่มีวินัยใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรมคำขวัญนี้ ใต้ร่มธงน้ำเงินแดงแสงระวี เปี่ยมสามัคคีสุข รอบคอบประกอบกัน ส่งชีวิตให้เจริญก้าวหน้า ด้วยตราพระธาตุขามแก่นเป็นแกนขวัญ เรารักษาเกียรติศักดิ์สถาบัน ชั่วนิรันดร์ไม่มีวัน
ขอเสียงปรบมือกับหลีดดาวรุ่งทุกคณะสีด้วยนะครับ ซึ่งหลีดดาวรุ่งคณะสีฟ้านะครับ นางสาวพัทริยาภักดีเฟื่อนะครับ นายวชิรศักดิ์อ่อนทุ่ม หลีดดาวรุ่งคณะสีม่วงครับ นายภูวดลไพรสุวรรณ นางสาวปุษกรมนตรีภักดีครับ
และสำหรับหลีดดาวรุ่งคณะสีเขียว นายพิชิตชัยอมรพันธ์ และนายอธิการนาชัยธง สำหรับหลีดดาวรุ่งคณะสีชมพูนะคะ นายทักดนัยภักดีเฝือ นางสาวพานพุ่มปิ่นแก้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับหลีดดาวรุ่งทั้งสี่คณะสีด้วยค่ะ